Lexus แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ เอส ยู วี ระดับหรูที่ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ในวงการยานยนต์ ด้วยการออกแบบที่ประณีตเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ทรงพลังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมภายนอกโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่สวยงามสะดุดตาการออกแบบที่คำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและประหยัดพลังงานตราสัญลักษณ์ Lexus เป็นเครื่องหมายแห่งความหรูหรา และความแข็งแกร่ง ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงความโดดเด่นเหนือกาลเวลา เครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ให้กำลังขับเคลื่อนที่ทรงพลังทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการลุยเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดีช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมเช่นเบาะหนังแท้ลายไม้ และวัสดุสัมผัสนุ่มเบาะนั่งออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ปรับระดับได้หลายรูปแบบพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและฟังก์ชันวดเพื่อความผ่อนคลายระบบไฟส่องสว่างภายในช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและหรูหรา เทคโนโลยีภายในล้ำสมัยมาพร้อมจอสัมผัส ขนาดใหญ่ที่ใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมให้คุณภาพเสียงคมชัดมีช่องเสียบ ยู เอส บี และระบบชาร์จไร้สายเพื่อรองรับอุปกรณ์พกพาแผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยของ Lexus แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตามีกล้องรอบคัน ช่วยให้มองเห็นพื้นที่โดยรอบได้อย่างชัดเจน ขณะจอดรถระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินถนน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ รถรุ่นนี้มาพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายรูปแบบ เช่นโหมดประหยัดพลังงาน เพื่อการใช้น้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพและโหมดสปอร์ตเพื่อเพิ่มการตอบสนองของเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ออฟโรด เช่นระบบควบคุมความเร็วขณะหลังทางลาดชัน และระบบปรับการขับขี่ตามสภาพถนนช่วยให้ขับผ่านเส้นทางที่ยากลำบากได้อย่างมั่นใจตัวรถมีโครงสร้าง แข็งแกร่งและความสูงจากพื้นมากพอสำหรับการลุยเส้นทางวิบาก Lexus แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกสีภายนอกที่หลากหลายทั้งสีคลาสสิกและสีเมทัลลิกสุดหรูล้ออลลอยดีไซน์พิเศษ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้สง่างามไฟท้าย แอล อี ดี และไฟเลี้ยวแบบไดนามิก เพิ่มความโดดเด่นระบบฝาท้ายไฟฟ้าช่วยให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านความประหยัดน้ำมันรถรุ่นนี้ถูกออกแบบ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้วัสดุน้ำหนักเบา และเทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้พลังงานบางรุ่นอาจมีระบบไฮบริดเพื่อลดการปล่อยไอเสีย และเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ระบบเชื่อมต่อและความสะดวกสบายก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Lexus แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มีระบบสั่งการด้วยเสียงที่ช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหน้าจอแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลสำคัญขณะขับรถผู้โดยสารตอนหลังมีหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวและสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บเบาะแถวที่สามมีระบบพับไฟฟ้าเพื่อความสะดวก ในการปรับเปลี่ยนพื้นที่ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบ ให้ใช้งานได้ง่าย และเป็นระเบียบ ด้านการบำรุงรักษา Lexus ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน และคุณภาพที่ไว้วางใจได้เจ้าของรถ สามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการมาตรฐาน พร้อมระบบแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงที่ช่วยให้รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สมรรถนะการขับขี่ของ Lexus แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับแต่งอย่างลงตัวพวงมาลัย ตอบสนองไวระบบกันสะเทือน ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระห้องโดยสารเงียบและเก็บเสียงได้ดีเพิ่มความสบายระหว่างเดินทาง Lexus แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ เอส ยู วี ระดับหรูที่รวมเอาความหรูหรา เทคโนโลยี ล้ำสมัย และสมรรถนะที่ทรงพลังเข้าไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการลุยเส้นทางออฟโรด รถรุ่นนี้สามารถตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Power Drive Thailand นำเสนอรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ พร้อมบทวิเคราะห์เชิงลึก และการทดสอบขับจริงหากคุณชอบรีวิวนี้ และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาคุณภาพต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า